คำเตือน ภาพและเสียงในการ์ตูนเรื่องนี้อาจมีคำพูดหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่ตรงกับเรื่องราวจริงในพระคัมภีร์ เด็กๆจำเป็นต้องเปิดอ่านพระคัมภีร์ของตัวเองหลังจากดูการ์ตูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะแยกแยะได้ว่าส่วนใดในเรื่องเป็นจริงตามพระคัมภีร์ และส่วนใดเป็นเรื่องราวที่ผู้เขียนการ์ตูนแต่งขึ้นเอง เรื่องราวจากพระคัมภีร์ ตอน มารีไปเยี่ยมเอลิซาเบธ ในเวลานั้น มารีเตรียมตัวและรีบรุดไปยังเมืองในแดนเทือกเขาแห่งยูเดีย นางเข้าไปในบ้านของเศคาริยา และกล่าวทักทายเอลิซาเบธ เมื่อเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของมารี ทารกในครรภ์ของนางก็ดิ้น และนางเอลิซาเบธเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ร้องเสียงดังว่า ในหมู่สตรีท่านได้รับพระพร และลูกที่ท่านจะคลอดออกมาก็ได้รับพระพร แต่เหตุใดข้าพเจ้าจึงได้รับความโปรดปรานถึงเพียงนี้ ที่มารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า จะมาเยี่ยมข้าพเจ้า ทันทีที่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงทักทายของท่าน ทารกในครรภ์ของข้าพเจ้าก็ดิ้นด้วยความชื่นชมยินดี ความสุขมีแก่หญิงที่เชื่อว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับนางนั้นจะสำเร็จ มารีจึงกล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าสรรเสริญยกย่องพระเจ้า และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ ฐานะอันต่ำต้อยของผู้รับใช้ของพระองค์ นับแต่นี้ไป คนทุกชั่วอายุจะเรียกข้าพเจ้าว่าผู้ได้รับพร เพราะว่าองค์ทรงฤทธิ์ได้ทรงกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อข้าพเจ้า พระนามของพระองค์บริสุทธิ์ พระเมตตาของพระองค์แผ่มาถึงบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ทุกชั่วอายุสืบไป พระองค์ทรงประกอบกิจอันยิ่งใหญ่ด้วยพระกรของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้ผู้ที่หยิ่งผยองอยู่ในส่วนลึกของความคิดกระจัดกระจายไป พระองค์ทรงปลดเจ้านายลงจากบัลลังก์ แต่ทรงยกผู้ต่ำต้อยขึ้น พระองค์ทรงให้ผู้หิวโหยอิ่มเอมด้วยสิ่งดี แต่ทรงส่งคนมั่งมีไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ ทรงไม่ลืมที่จะเมตตาต่ออับราฮัมและวงศ์วานของเขาตลอดไป ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา มารีพักอยู่กับเอลิซาเบธราว3 เดือน แล้วจึงกลับบ้าน แล้วถ้าเรื่องนี้มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านี้ล่ะ?